โอเค ตอนนี้เราก็มาพากย์เสียงเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเราขี้เกียจพิมพ์ละ ตอนนี้เราก็เร่งเวลารอโอซานะมาเลย อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะ โอเค นางมาละ แล้วก็ทำทักกับนาง เออ <laughs> ทำภารกิจของนางเข้าประตูนี้นะ เมื่อกี้เกือบเข้าประตูผิดละ แล้วก็มาประตูนี้ ภารกิจของนางก็คือ อ่า ไปหา เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรไม่รู้ที่ห้อยโทรศัพท์มั้ง รูปแมว อ่า ไปทางไหนนะ ลืม ทางนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ทางนู้น แล้วตอนนี้ก็งงอยู่นะ มึนๆนะ อ่ะ กด R เพื่อหยิบแล้วก็ทีนี้แหละ ความบรรลัยได้เกิดขึ้น ในกรณีที่เราหาทางออกไม่เจอให้เราแบบเดินไปมั่วๆจนกว่าจะเห็นผนัง เอ่อ ผนังห้องน้ำนะ แล้วก็จะดูแบบนี้เลย นี่เห็นแล้ว อันนี้คือทางออกเลย นี่ไม่ใช่ผนังห้องน้ำ กำแพงห้องน้ำ แล้วก็เข้าประตูนี้เลยแล้วกันใกล้ดี แล้วก็เอาที่ห้อยโทรศัพท์ไปให้นางเลย ระวังนะ บางทีอาจจะไปอยู่ใกล้รุ่นพี่ เดี๋ยวรุ่นพี่ตกใจ อันนี้นางก็เชื่อใจเราแล้วนะ อ่า แล้วเราก็ไปที่ชั้นสาม บันไดนี้แล้วกัน ขึ้นไปชั้นสามแล้วก็ไปห้องคอม ก็คือตรงที่จะมีอันเนี้ย ไปห้องคอมแล้วก็
Greetings. Join club.
เข้าชมรมเลย <laughs> อุ้ย เสียงขาด แล้วก็อัพอันแรก Biology นะ แล้วก็ลงไปเลย เอ่อ ผิดชั้นนี่นะเมื่อกี้ แล้วก็มาที่ห้องนี้ห้องพยาบาล แล้วก็หยิบ เข็มฉีดยา แล้วก็ยานอนหลับ แล้วก็เก็บไปก่อนแล้วกัน ถ้าใครอยากรู้ว่าเก็บยังไงก็คือ มันจะอยู่ช่องสองอยู่แล้วนะ ให้เรากดไปที่เลขหนึ่ง แล้วมันก็จะเก็บอยู่ที่ช่องสอง แล้วก็จะเปล่าไม่มีอะไรเลย ตอนนี้เราก็มาตรงทางเดิมนะ แล้วเราก็มาเข้าที่ห้องนี้ แล้วมันก็จะมีขึ้นข้างๆนะหลังจากหลังจากนั้นเราก็ปิด มันเหมือนไม่ปิดเลย โอเค วันนี้นางนอนนอนหลับ ตอนนี้คือนางนอนหลับแบบ แล้วก็ขำกันเลย เพราะว่าเราจะคลั่งนะ เออ แล้วเราก็ไปที่ห้องเรียนของเราเลย เมื่อกี้หาห้องเรียนไม่เจอ ก็ชั้นสองนี่แหละ แล้วก็มาเข้าคลาสสองทับหนึ่งเลย ก็ อัพ อะไรก็ได้ bicycle ก็ได้นะ หลังจากนั้นก็เข้าเรียนต่อเลย ไปอย่างรวดเร็ว โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็กลับบ้านได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลย มาเปลี่ยนรองเท้าก่อน ลืมพูด แต่ก็กลับบ้านได้เลย หลังจากนั้นก็กลับบ้านเราจะข้ามเนื้อเรื่องอะ หลังจากนั้นนางก็จะมาอยู่ที่ห้องใต้ดิน อ่ะ ประมาณสิบแปดชั่วโมงนะ ตอนนี้หน้าจอก็ดำไปแล้ว แล้วก็มาวันใหม่วันพุธ หลังจากนั้นแล้วก็ลงไปเหมือนเดิมเลย แล้วเราก็เมื่อกี้ที่มันข้ามไปก็คือ เราเรากดข้ามไปนะ ไม่ได้ข้ามหรอก เราสต็อปวิดีโอแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงวันศุกร์ หลังจากนั้นตอนนั้นก็จะเป็นสีดำสนิท ไม่สนิทดิ สีดำแบบเหมือนอายาโนะเวลาข้างอ่ะ ก็คือนางสติแตกแล้วนางก็จะมานั่งตรงนี้ เปลี่ยนรองเท้าเหมือนเดิม แล้วก็ไปเอาอาวุธ เราจะเอามีดให้ละกันนะ
I'm useless. I'm worthless.
เออเอ้ยลืมไปไม่ได้เข้าชมรม ทำอาหาร ถ้าเกิดเข้าชมรมเราก็จะหยิบมีดตรงนั้นได้นะ แต่เราหยิบมีดตรงนี้แล้วกัน ขี้เกียจจอน
I'm useless.
ขี้เกียจ เข้าชมรมอ่ะ
I'm worthless.
โอ้ กดผิดแอะ
I'm nothing.
เอ่อ จะถ่ายรูปนางโคโคนาโคโคนะอะไรสักอย่างนี่แหละ
I'm losing.
อ่า คนที่เราจะให้มา จุดๆๆก็คือ คนนี้นะ คนนี้คือโคโคนะโคโคนาอะไรนี่แหละ
I'm looking.
จากนั้นแล้วก็เอามีดไปให้โอซานะเลย กดเลขสอง กด E หลังจากนั้นมันก็จะลุกขึ้น แล้วก็พูดอยู่ว่า Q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  อยู่ตลอดนะ อ่า หลังจากนั้นแล้วก็รอนางเลย เดี๋ยวจะรอขอข้ามก่อนนะ นี่ไง ตอนนี้นางก็เดินมาใกล้ถึงนางโคโคน่านะ โอ้ คือแบบนางแทงรัวมากอะ อันนี้คือเราเซ็นเซอร์ไว้นะ น่ากลัวมากอะ แล้วผมนางก็คือแบบยุ่งเหยิงจริงๆ เข้าเรียนเลยได้ไหมเอ่ย เข้าเรียนรอตำรวจมาเลยได้ไหมเอ่ย เนี่ยเกม Yandroid ไม่สามารถบอกคุณครูได้ด้วยนะว่า อ่า มีศพ หลังจากนั้นแล้วก็เข้าเรียนได้ไหมอ่ะ ก็เรียนไม่ได้ โอเค แล้วเร่งเวลาได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ โอ้ โอ้ ไม่นะ รอ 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 รอแบบนานๆไปเลยอ่ะ ขอไม่พูดแป๊บนึงนะ เพราะตอนนี้หายใจไม่ทันแหละ ตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งวิ แล้วตำรวจก็มาแล้ว เจอศพโคโคน่ากับโอซานะ แล้วก็เจอลายนิ้วมือของโอซานะที่มีด แต่โอซานะตาย ก็ไม่พบหลักฐานอะไรนะจ๊ะ สุดท้ายเราก็รอดนะ ก็จบคลิปนี้ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย